ติดตามกันต่อสำหรับผ่าภารกิจพิทักษ์ชายแดนใต้นะครับในยุคสมัยของพลเอกอุดมเดช สีตบุตรดำรงตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกครับหนึ่งในนโยบายที่ชัดเจนก็คือว่าเปลี่ยนจากคำว่าเอาชนะทุกหมู่บ้านเป็นสุขสงบทุกหมู่บ้านติดตามรายละเอียดได้จากรายงานครับ
ทันทีที่ก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบกพลเอกอุดมเดช สีตบุตรประกาศแนวทางการขับเคลื่อนงานแก้ไขปัญหา3จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างชัดเจนเพื่อนำไปสู่การปฏิบัติที่เกิดผลสำเร็จและมุ่งหวังที่จะเห็นการแก้ไขปัญหาความรุนแรงใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ได้ผลภายใน1ปีโดยเปลี่ยนคำว่าเอาชนะมาเป็นสุขสงบในทุกหมู่บ้าน
เราเคยใช้คำว่าเอาชนะที่หมู่บ้าน ผมอยากจะเรียนว่าต่อไปนี้นะครับ ผมจะ ให้คนจังหวัดชายแดนภาคใต้มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้สู้รบกับใคร นะครับ เราจะสร้างความสงบสุขให้กับหมู่บ้าน เมื่อหมู่บ้านสงบสุขอำเภอนะครับ จังหวัดก็จะสงบสุขไปด้วย
การกำหนดนโยบาย ที่ว่าเป็นเอกภาพ ทำให้ ผมเองสามารถที่จะกำหนด นโยบายว่างานทุกอย่าง งบประมาณทุกส่วน ให้กลับ ทิศทางจากที่เคยเอาชาวบ้านออกนอกพื้นที่ ไปในเมืองใหญ่ไปหาดใหญ่ไปกรุงเทพ ให้กลับทิศทางให้กลับเข้ามาทำในพื้นที่ในหมู่บ้าน ในตำบลในอำเภอ ให้เข้ามาส่งเสริมจะอบรมอะไรก็มาทำในหมู่บ้าน เมื่อเกิดกิจกรรมในหมู่บ้านมันก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐลงไปในหมู่บ้านทั้งสีเขียวสีกากีทุกสีลงมาในหมู่บ้านนั่นคือการ แสดงอำนาจรัฐ
นโยบายแรกที่พลเอกอุดมเดชนำมาใช้คือการทำให้พื้นที่ปราศจากอิทธิพลของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบใช้มาตรการเชิงรุกเข้าไปตรวจค้นแหล่งต้องสงสัยทำให้ผู้ก่อเหตุรุนแรงต้องหลบหนีออกนอกพื้นที่ จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็เข้าควบคุมพื้นที่แทนเบื้องต้นใช้ทหารกับทหารพลานจากนั้นถ่ายโอนให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านหรืออาสาสมัครรักษาหมู่บ้านเพื่อให้ประชาชนมีบทบาทดูแลพื้นที่ตัวเอง ถัดมาคือการเอาชนะจิตใจประชาชนด้วยการนำโครงการพัฒนาลงไปในพื้นที่มีการเปิดเวทีพูดคุยกับชาวบ้านรับฟังความคิดเห็นความต้องการของชาวบ้านโดยมีกอรมนภาค 4ส่วนหน้าเป็นผู้ดำเนินการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นและความต้องการจากประชาชนในทุกพื้นที่โดยได้สรุปความต้องการของประชาชนส่งให้กอรมนส่วนกลางและรัฐบาล เป็นเอกสารความหนาถึง 8 เล่ม หรือที่เรียกกันว่าคัมภีร์ 8 เล่ม ก่อนสังเคราะห์มาเป็นคัมภีร์หลักของการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ ซึ่งมีหลากหลายโครงการ ทุกตำบล ทุกอำเภอ โดยมีจัดโครงการและงบประมาณให้ตรงตามความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง และให้ส่วนราชการต่างๆ ลงไปขับเคลื่อนงานตามแผนที่ฝ่ายความมั่นคงชี้นำ โดยในพื้นที่ให้กอรมนภาค 4 ส่วนหน้าเป็นศูนย์กลางเพื่อความเป็นเอกภาพ และเมื่อได้ใจประชาชนแล้วกองกำลังประจำถิ่นซึ่งเป็นคนในพื้นที่สามารถควบคุมหมู่บ้านได้ทำให้ผู้ก่อความไม่สงบกลับเข้ามาหมู่บ้านไม่ได้ที่ยืนก็น้อยลงแต่ละหมู่บ้านมีโครงการพัฒนาตามความต้องการของประชาชน
ช่วงที่ผ่านมาเรามีเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไป ทุกมัสยิด ที่เป็นหมู่บ้านที่ เคยพิสูจน์ทราบว่าเป็นหมู่บ้านอำนาจรัฐซ้อนเป็นนายก วันนี้เขาเปิดรับหมดแล้ว เปิดรับโครงการของในหลวง เศรษฐกิจพอเพียงไปเกิดขึ้นในหมู่บ้านเหล่านี้แล้ว ซึ่ง ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่า เราสามารถที่จะเข้าไปในหมู่บ้านไปสร้างความเข้าใจพี่น้องประชาชนเกิดความเข้าใจและตอบรับ
จุดเริ่มต้นของกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขเมื่อฝ่ายผู้ก่อเหตุรุนแรงไม่สามารถคุมพื้นที่ได้การก่อเหตุร้ายทำได้ยากขึ้นทำให้ไม่สามารถใช้ความรุนแรงเป็นเครื่องต่อรองได้เหมือนเดิมการพูดคุยก็จะประสบผลขึ้นกว่าเดิมอันเป็นที่มาของการเดินหน้าพูดคุยสันติสุขที่กำลังเกิดขึ้น นอกจากนั้นเมื่อควบคุมสถานการณ์ในพื้นที่ได้และลดสถิติการก่อเหตุด้านความมั่นคงซึ่งทั้งสองอย่างต้องทำให้ได้50%แล้วให้มีการโอนภารกิจให้ทหารพลานชรบและอรบโดยถอนกำลังจากกองทัพภาคที่ 1-3 ออกไปแล้วให้กองทัพภาคที่ 4 และกองทัพน้อยที่ 4 รับผิดชอบภารกิจทั้งหมดโดยมีฝ่ายตำรวจและฝ่ายปกครองตลอดจนส่วนราชการต่างๆปฏิบัติหน้าที่ของตนเองได้เต็มที่ ปัจจุบันเริ่มลดกำลังทหารจากกองทัพภาคอื่นๆจาก 22 กองพันเหลือเพียง 3 กองพันเท่านั้นคือกองทัพภาคที่ 3 เหลือเพียง 2 กองพันซึ่งยังคงรับผิดชอบในพื้นที่จังหวัดยะลาและกองทัพภาคที่ 1 เหลือ 1 กองพันรับผิดชอบอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสขณะที่ในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 2 ในพื้นที่จังหวัดปัตตานีก่อนหน้านี้ได้ถอนกำลังทหารโดยส่งมอบภารกิจให้กับกองกำลังทหารพรานจังหวัดชายแดนใต้และกองพลทหารราบที่ 15 ดูแลพื้นที่ต่อไป